สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับน้าเปี๊ยก Channel นะครับ วันนี้น้าเปี๊ยกมีรอก AbuGarcia นะครับ MAX4 นะครับ มาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ของเพิ่งเข้ามานะครับ ได้มาไม่เยอะครับ ตัวนี้เป็นรอก AbuGarcia MAX4 นะครับ MAX4 นะครับ MAX4 PRO นะครับ ตัวนี้ MAX4 MAX4 PRO นะครับ ตัวนี้ มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้สังเกตที่หน้ากล่องนะครับ จะแจ้งไว้ว่า นี่นะครับ ตัวนี้ MAX4 PRO ตัวนี้จะเป็นรอบ 7.1 ต่อ 1 นะครับ รอบเท่ากัน แต่เราจะสังเกตว่าซ้ายหรือขวาให้ดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว L นะครับ Left ซ้ายนะครับ ก็คือหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้หมุนขวานะครับไม่มีตัวกำกับไว้ว่าตัวนี้นะ ไม่มีตัวกำกับไว้นะ ตัวนี้จะบอกไว้ว่าหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้เข้ามามีทั้งซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ตัวละ 2,800 บาทนะครับ รายละเอียดของตัวรอกนะครับ ก็จะมี ตามนี้นะครับ รายละเอียดของตัวรอกนะครับ จะด้วยลูกปืนนะครับ ก็8ตลับด้วยกันนะครับ อัตราทดเกียร์ก็7 ต่อ 1 7.1 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็โดยประมาณก็ น้ำหนักเบรกอยู่ที่ 6.8 กิโลถือว่าเยอะพอสมควรนะครับนะ น้ำหนักก็ อยู่ประมาณ 210 กรัมครับนะ ตัวนี้นะครับก็เป็นอัตราการบรรจุของสายนะครับ ก็รายละเอียดตามนี้นะครับนะ ไปดูข้างในกล่องกันนะครับ กล่องค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ก็ เปิดมาก็จะเจอเลยนะครับ ใบรับประกันนะครับ นะ นี่ใบรับประกันนะครับ จะมีอยู่2ใบนะครับ นี่นะครับ มีอยู่2ใบ นะครับ แล้วก็ ข้างในกล่องกันนะครับ ก็จะมีแผ่นฟองน้ำนะฮะปิดมาข้างบน1แผ่น แล้วก็จะมีตัวรอกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับไดอะแกรมนะครับ เวลา ใครที่ล้างรอกนะครับ แกะรอกแล้วประกอบไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดูนะเป็นคู่มือนะครับ อย่าทำหายนะครับ วารันตีนะครับ จากบริษัทนะครับ ต่างประเทศเลยนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับมาดูตัวรอกกันนะครับ ตัวรอกค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ด้วยที่ ตัว body เนี่ยจะออกเป็นสีขาวออกขาวบอลนะครับ คล้ายๆขาวเป็นสี ไข่มุกอะครับ ออกสีขาวไข่มุกนะครับ จะไม่เงามันนะครับ จะออกเป็นสากๆด้านๆขาวด้านขาวไข่มุกอะครับนะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาสวยครับนะ นี่นะครับ แล้วก็สปูลเป็นสีดำนะ ตัดทองนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่า Max Pro นะครับ นี่นะครับ ลูกปืน8ตลับนะครับ เบรกอยู่ที่ 6 กิโลนะครับ 6.8 นะฮะ 6.8 กิโลนะครับ knob นะครับค่อนข้างจะสวยงามครับ knob ตัวนี้สวยมาก แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ knob เพื่อ จับถนัดมือนะครับ ตัวนี้จับถนัดมือมากนะครับ ถือว่า knob ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ สวยนะครับ ถือว่าจับได้พอ เล่นปลาใหญ่นะเล่นตกชะโดอะไรนะค่อนข้างจะจับถนัดมือมาก เพราะว่า knob ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้พิเศษเลยนะครับ ใหญ่กว่าของชิมาโน่อีกนะครับ พวก คูราโดพวกอะไรเนี่ยครับ knob พวกนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าครับนะ แล้วก็ งานประกอบสวยงามครับนะ งานประกอบสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งไว้นะครับ Max Pro Max 4 Pro นะครับ โมโนสายนะครับ แบน แล้วก็เนี่ยครับ อัตราสายที่บรรจุได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ นี่ครับหมุนลื่นนะครับ เริ่มปึ๊บไปเลยนะ ขอโทษครับ ลื่นนะครับ ลื่น ลื่นพอสมควรนะครับ เวลาเปิดนะครับ ก็จะมีสลักตรงนี้นะครับ สลักตัวนี้ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงมาอย่างเงี้ยก็แล้วก็ โทษทีนะ ดึงออกมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็เปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นมา หมุนขึ้น หมุนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ มีทั้งหมด 5 เม็ดนะครับ แล้วก็สปูล นะครับ ข้างในครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับนะ ก็ที่ร้านน้าเปี๊ยกมีครับน้าเปี๊ยกอุบลฟิชชิ่งนะครับลิงก์ ใครต้องการนะครับติดต่อที่ลิงก์นะครับลงไว้ด้านล่างให้แล้วนะครับ ก็ล็อกง่ายๆนะครับ สวยงามครับนะครับ ดูโดยรูปทรงแล้วก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ในราคาที่ 2,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มครับนะครับรอบ7ด้วยนะครับเอาตีเหยื่อปลอมงานชะโดผ่านครับตัวนี้นะ โอเคครับใครที่สนใจนะครับสอบถามได้ที่เพจร้านเปี๊ยกอุบลฟิชชิ่งนะครับจังหวัดอุบลนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารของอุปกรณ์ตกปลาใหม่ๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็นำเสนอรอก แม็กโปรนะครับตัวนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับในการนำสินค้าใหม่ๆมารีวิวให้ นักตกปลาทุกท่านได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ